นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังขารา อนัตตา ติ ถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำ เดือนวิสาขะ ปีขานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง จากวัดโชตนาราม นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งในค่ำคืนนี้ ก็ได้มีโอกาสในการ ปรารภธรรม เพื่อ เป็นการศึกษา และญาติโยมสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ตามสมควร ในวันนี้ได้อัญเชิญในบทเบื้องต้น ว่า สังขาราอนัตตา ซึ่งก็แปลความว่าสังขารทั้งหลาย ไม่มีใครเป็นเจ้าของ หรือสังขารนั้นไม่มีตัวตน ถามว่าสังขารคืออะไร สังขารเนี่ยซึ่งหมายความว่าปรุงแต่ง คือปรุงแต่งใจให้ดีบ้างให้ชั่วบ้าง ไม่ให้ดีไม่ให้ชั่ว การที่จะมีใจดีหรือใจไม่ดีใจกุศลใจอกุศลเนี่ย ไอ้สังขารตัวเนี้ยเป็นตัวปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ปรุงใจให้ให้ดีให้ชั่วเนี่ย สภาวะนั้นก็เรียกว่าสังขาร ญาติโยมจะเห็นว่า พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเราเข้าใจว่า ขันธ์ห้าเนี่ยซึ่งหมายถึงรูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณผสมกันให้เป็นคนเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้ เราไม่สามารถที่จะจับต้องได้ ว่าลักษณะของสังขารนั้นเป็นอย่างไร แต่ว่าสังขารนี้เป็นสภาวะที่มีอยู่จริง ถือว่าเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง บางทีเราอาจจะมองว่ามันก็เรื่องจริงอ่ะเพราะเรามองไม่เห็น และเราไม่รู้ด้วยว่าสังขารเป็นอย่างไร จึงตกลงปลงใจว่าน่าจะไม่ใช่ของเราจริง แต่รูปนะสิญาติโยมบางคนก็เถียง เพราะว่าขันธ์ห้ามีรูป เวทนา สัญญา สังขารใช่ไหมเวทนานะพอจะพอจะนึกออก เพราะว่าเวลามีทุกข์มีสุขเนี่ย ก็จะรู้ว่ามีทุกข์ เวลามีสุขก็จะรู้ว่ามีสุข ใช่ไหม แต่ว่าคำว่าสังขารนะมันจับต้องไม่ได้ มันก็ค่อนข้างจะ จะมีความนึกคิดไปไม่ถึงว่าอย่างนั้น แต่เอาละเมื่อเราศึกษาไปมากเนี่ย เราก็จะได้ยินคำว่าสังขาร หรือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ย ท่านกล่าวว่าไม่ใช่ตัวตน ซึ่งวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของสังขาร สังขารนะเป็นคำที่เราได้ยินมามาก ได้ยินมานาน แต่เราไม่รู้ว่าสังขารคืออะไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความละเอียดของสังขารเนี่ยญาติโยมก็มีเวลาก็ศึกษาดู แต่เพียงแต่ว่าเราเข้าใจสั้นๆว่าสภาวะที่ปรุงแต่งใจให้ดีบ้างให้ชั่วบ้าง สิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านกล่าวว่าเป็นขันธ์ของมนุษย์ทุกคน แล้วสังขารตัวนี้เนี่ยเป็นอนัตตาด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าหากว่าสังขารนี้เนี่ยเป็นตัวตนจริง บุคคลก็ควรจะได้ในอำนาจว่าสังขารของเราอย่าเป็นไปเพื่ออาพาธเลย สังขารก็คือเป็นไปเพื่ออาพาธเช่นกัน ถามว่าอาพาธคืออะไร อาพาธคือการแปรปรวนไป คือการมันไม่ใช่ว่าอาพาธเหมือนกับร่างกายนะ ร่างกายมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆ ต้องไปรักษา ต้องไปหาหมอ ต้องกินยาอะไรพวกนี้ เคยเจ็บไข้ได้ป่วย แต่อัดความหมายของเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ความหมายก็คือมีการแปรปรวนไป มีการสลับไป สลับไปสลับมาระหว่าง ระหว่างที่จะคิดว่าเป็น เป็น สภาวะดีหรือสภาวะไม่ดีมีการสลับปรับเปลี่ยนไป แล้วก็ถึงซึ่งความ เสื่อมไปและสิ้นไป อย่างเวทนาเนี่ยก็เช่นกัน สัญญาก็เช่นกัน สัญญาคือการการ จำได้ รูปเวทนาสัญญา สังขาร สัญญาความจำ มันก็มีความเสื่อมไป มีความลืม อะไรต่างๆจำไม่ได้ในส่วนบางนั่นคือการ อาพาธ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าสังขารเนี่ยเป็นของเรา เราก็ควรจะบังคับได้ ว่าสังขารนี้เนี่ย จงอย่าเป็นอย่างนั้นเถิดสังขารนี้จงเป็นอย่างนี้เถิด แต่สภาวะความเป็นจริงสังขาร ไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นสังขารจึงไม่ได้ไปในอำนาจของเราว่า สังขารจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และสังขารไม่ได้ไป ในอำนาจของเราว่า จงเป็นอย่างนี้จงเป็นอย่างนั้นเถิด และสังขารนี้เนี่ย ถามว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยง โดยสภาวะความเป็นจริงสังขารไม่เที่ยง ในเมื่อสิ่งทั้งหลายที่ไม่เที่ยงเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะสุขหรือจะทุกข์เล่า เพราะฉะนั้น สภาวะความเป็นจริง ในเมื่อสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมเป็นทุกข์อย่างแน่นอน ถ้าเที่ยงย่อมเป็นสุขแต่เมื่อไม่เที่ยง ย่อมเป็นทุกข์เพราะสังขารเนี่ย มันไม่เที่ยง ไม่ได้อยู่อย่างเดิม มีการแปรปรวนไปเอาเข้าจริงๆสภาวะทั้งปวงในโลกใบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ไอ้สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นคือความตาย แน่นอน แต่ความตายเนี่ยเป็นชื่อของ สมมุติเป็นชื่อของ บัญญัติที่บัญญัติขึ้นมา ถ้าโดยปรมัตถ์แล้วความตายมันก็มีกันทุกวัน มีการเพาะโดยอาจว่าความแปรปรวนไป ของสรรพสิ่งทั้งปวง มันคือตายทุกขณะโดยปรมัตถธรรมแต่โดยบัญญัติ เรียกกันเฉยๆว่าตายก็คือวันที่สิ้นลมหายใจ นั่นคือ วันตาย พระญาติโยมท่านทั้งหลาย สังขารนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นสภาวะที่เป็นเป็นทุกข์โดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นสังขารที่ เป็นอดีตก็ดี สังขารที่อยู่ในปัจจุบันก็ตาม และสังขารที่อยู่ในอนาคต ก็ตามเนี่ย ภายในก็ดีภายนอกก็ดีละเอียดก็ดี หยาบก็ดี เป็นเพียงสังขารเท่านั้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ใช่ไหมพระนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น ญาติโยมก็ลองศึกษาดูนะสภาวะเหล่านี้เนี่ยเรา ไม่เคยคิด ไม่เคยศึกษาไม่เคยฟังมาก็จะไม่รู้ แต่สภาวะความเป็นจริงคือสังขารนั้นเป็นหนึ่งในขันธ์ ที่ผสมให้ ร่างกายของเราประพฤติไปได้ ดำเนินไปได้ มี อินทรีย์ ที่สามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างในในสภาวะความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันก็คือการ ประกอบขึ้นของขันธ์ห้านี่เอง เพราะฉะนั้นสรุปว่า ญาติโยมท่านทั้งหลาย เราแบกภาระคือขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณประการที่ห้าที่จะพูดในโอกาสถัดไป หากว่ามีมีเวลานั้น เราแบกภาระนี้ไว้ แบกอย่างไรแบกว่า เป็นของเรา อาเข้าจริงๆเราไม่รู้ว่าสังขารเป็นอย่างไรอย่างที่ว่าไปก็คือ จับต้องไม่ได้ แต่การประชุมรวม ของขันธ์ห้านั้นทำให้เกิด อัตภาพร่างกายและมีความเป็นไป แต่โดยความเป็นจริงเราแบก ภาระ ทั้งห้าไปเนี่ย โดยเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของอนัตตามันเป็นเรื่องของ สภาวะที่ว่างเปล่าแต่เราไปยึดติด ในเมื่อเรายึดติดในรูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดี สังขารก็ดีเนี่ย จิตใจย่อมหมกมุ่น มีแต่ความทุกข์ ไม่มีปัญญาสามารถที่จะมองเห็นซึ่งซึ่งความสุขเรียกว่าทางออกได้ ก็จะอยู่ใน แวดวงของความมืดบอด แห่งปัญญา ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆมีการ อยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสที่ กดขี่ ให้สัตว์โลกนั้นเดือดร้อนลำบาก เพราะนั้นปัญญาที่เราศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของขันธ์เนี่ย สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ใน ในการที่จะศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ ว่าการที่ปลดปล่อยปล่อยวางไม่ยึดติด ควรจะเบื่อหน่ายในสังขารนั้นเป็นเรื่องที่ญาติโยมได้ ได้ ศึกษาเรียนรู้แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราศึกษาเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติไปนานๆเข้าก็จะเข้าใจว่าสังขารนั้น เป็นสภาวะที่ ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีตัวไม่มีตน เป็นสภาพที่ว่างเปล่าเป็นเพียงสังขารเท่านั้น สมดัง สุภาษิตที่อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า สังขาราอนัตตา สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่มีใครเป็นเจ้าของ มีคำอธิบายมาพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ ขออาราธนาบุญบารมี แห่งพระรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย และครอบครัวจงเป็นผู้มีความสุข ความเจริญ ให้เจริญในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขาร ว่าเป็นเรื่องของอนัตตา เป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสภาวะที่เป็นทุกข์ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แล้วก็มีปัญญาญาณ สามารถเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลายและเข้าถึง ปัญญาญาณอันแท้จริง และขอให้ท่านทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้นไป ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความคิดความปรารถนานั้นทั้งสิ้นจงพลันสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการเทอญ